สวัสดีครับ วันนี้แฟนๆวอลเลย์บอลก็ได้ชมได้เชียร์วอลเลย์บอลกันแบบจุใจจริงๆครับ กับลีกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของแม่ออนออนอุมานะครับ ที่ตอนนี้ก็กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด รวมไปทั้งซาริเย่ของเพียวบิมด้วยครับ ที่ก็ได้แข่งจบไปเรียบร้อยแล้วทั้ง2ลีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแม่ออนหรือว่าของเพียวบิม ซึ่งก็เป็นข่าวดีครับ ที่สาวไทยของเราสามารถพาทีมคว้าชัยชนะได้ทั้ง2ลีกนอกเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแม่ออนออนอุมากันครับ ต้องบอกเลยว่าการไปเล่นลีกเวียดนามครั้งนี้คุ้มสุดคุ้มจริงๆครับ กับการที่ได้ซื้อตัวแม่ออนอุมาไปเล่นนะครับ เพราะว่าเธอสามารถแบกทีมและโชว์ความเก๋าโชว์ความหนักในการตบพลังตบได้แบบสุดปังนะครับ แม้ว่าอายุจะใกล้ 40 แล้ว แต่พลังการตบยังคงสุดยอดจริงๆครับ ล่าสุดก็สามารถพาทีมเอาชนะทีมที่ค่อนข้างที่จะมีทีมชาติทั้งทีมของเวียดนามได้ไป 3-0 เซตเลยนะครับ ซึ่งแม่ออนทำไปกว่า 30 แต้มครับ นี่แหละครับความเก๋าของแม่ออนออนอุมา สามารถแบกทีมได้แบบสุดปัง จนแฟนๆหลายคนถึงกับแซวเลยนะครับว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆของนักกีฬาไทยครับ เราคุณภาพจริงๆครับ